สวัสดีครับพบกับผม Pmc Fighter ครับผม วันนี้ก็เป็นวันพุธที่24นะครับผมก็ทางร้าน B-Boy Card Game สินค้าเข้าใหม่แล้วครับผม เป็นในชุดของ VBT 12 ผมก็ทั้ง 01 และ 02 เลย ก็ขอขอบคุณทางร้าน B-Boy Card Game ผมที่ เป็นสปอนเซอร์ให้กับ Pmc Fighter นะครับผม ก็จริงๆ ร้านบอยมีอะไรดีหลายอย่างนะครับผม ก็มีทั้งสถานที่นั่งเล่นแบบชิลๆสบายๆ แล้วก็มีงานแข่งประจำอาทิตย์นะครับผม แล้วก็ประชาสัมพันธ์ในเรื่องของงานแข่งของร้าน B-Boy Card Game ในวันที่ 4 กุมภาพันธ์นะครับผม ก็จะมีงานการแข่งของแวนการ์ด V5 นั่นเอง มีเงินรางวัลให้นะครับผม รายละเอียดจะเป็นยังไงก็สามารถติดตามได้ที่เพจ ของ B-Boy Card Game นั่นเองนะครับผม ก็วันนี้ก็จะเป็นการรีวิวสินค้าใหม่นะครับผม ก็มาดูกันดีกว่าว่าหลังกล่องผมจะได้อะไร จะได้เมลสตอม OR 2 R หรือเปล่านั่นเอง มาดูดีกว่าผมจะเริ่มในชุดไหนก่อนดี ผมเริ่มในชุดของ Aqua Force ก่อนแล้วกันนะผมกับGalaxy Bakuger ครับผมเป็นตัวหน้ากล่อง แล้วก็อีกกล่องหนึ่งเป็นของชิรานุยนั่นเอง ก็เดี๋ยวผมไปทำการแกะกล่องให้เรียบร้อยก่อนละกันเนาะ1 2 3โอเค เราก็ทำการแกะออกจากกล่องเรียบร้อยแล้วผมก่อนที่เราจะไปสุ่มก็ให้ดูด้านหลังตรงนี้นะครับผม ก็ตัวนี้จะเป็นตัวซีนั่นเองนะครับผมระบุว่าไม่เคยการแกะ ไม่เคยมีการแกะมาก่อน เป็นมือหนึ่งแน่นอนนะผมมีหลังกล่องแน่นอน ก็แกะมาครับผม ก็ระวังนะผมไอตัวนี้มันติดอย่างอื่นได้ ติด playmat ได้ อ่ะ ชึบมาใบแรกใบโฆษณาแล้วครับผม ชึบ สีได้อะไร สีม่วงๆเป็น Dragon Empire นะผม ชึบ1 2 3 5เป็นตัวเปิด5หาเกรด3ของแคลนนุบาธามะผมกับซาดินจาคาตาริกิซึเนะนะครับผม วางไว้ ตัวที่เหลือ ชึบใบโฆษณาออก ชึบดูเนชั่น Dragon Empire ผม1 2 3ให้ชิรานุยครับผม เป็นมังกรนินจาชิรานุยก็สวยผมลองเทียบกันแล้วว่าระดับความสวย กล้องโฟกัสหน่อยสิ ชึบ เห็นไหม สวยนะครับผมกับชิรานุย สงสัยมีแววทำชิรานุยหรู <laughs> นี่มาดูนี้บ้างชึบดูสิ เป็น Dragon Empire แล้วนะครับผม1 2 3ชิรานุยโอโบโรครับผม ก็สวยงามผม โอ้ล็อกผลหัวชิรานุยหรือเปล่าวะเนี่ย มาดูอีกอันสุดท้ายครับผม ชึบอันนี้ ออกไปอะ ชึบมาดูเงียบๆดูว่าเป็นอะไรเอ่ยเป็นดราก้อนเอ็มพายนะครับผม ชิรานุยนั่นเองอู้ถือว่าคุ้มค่าครับผม เปิดได้ชิรานุย2ใบเลยนั่นเองก็เดี๋ยวค่อยไปตามหาเพิ่มเนาะแต่ไม่ได้ตัวเริ่มชิรานุยอ่ะ <laughs> ตัวเริ่มไม่ตรงสายอ่ะไม่เป็นไรครับผมก็ถือว่าคุ้มค่าผมเพราะผมต้องการชิรานุยอยู่แล้วแหละ อ่ะมาดูอันนี้มั่งอ่ะเช่นเคยนะผมมี ตัวเทปสีแดงแกะออก อันนี้คาดหวังอะไรวะ มีโอคาฟอสกับโนวาแกปเปอร์ผมคาดหวังเป็น ลัมบอสหรือไม่ก็มิลสตอมนะครับผม เอาป้ายโฆษณาออก ชึบชึบชึบไง เป็นมาจากสตาร์เกตนะครับผมเห็นไหมรูปธง1 2 3เป็นอาราซีนะครับผมก่อตัวเปิด5หาเกรด3ของสายวิกเตอร์นั่นเอง ชึบไปกันไวๆเลยก่อน ชึบชึบเป็นสตาร์เกตอีกแล้วครับผม1 2 3เป็นตัวเริ่มผมกับบราวจังเกอร์ครับผมดีเลยครับผม ต่อให้ไม่ได้ VR แต่ได้ตัวเริ่มมาผมก็โอเคแล้ว มีไหมไม่มีนะผม ก็ถ้า rate มิลสตอมมันคือ rate ประมาณลายเซ็นนะครับผมมันจะได้เบิร์นใหม่นั่นเอง ออกไป ชึบชึบชึบ อันนี้เฮ้ยมาจากเมกาลานิก้านะครับผมสี ธงสีฟ้า1 2 3ตัวเริ่มผมกับเคลปี้ไรเดอร์ มิดรอสเหรอมิดรอสนะครับผม ไม่มีอะไรครับผม อันสุดท้าย เอาออกชึบ มาจากเมกาลานิก้าผมกับนึก เป็นเคลปี้ไรเดอร์นิกกี้ผมเป็นตัวเปิด5หาเกรด3นั่นเองก็จะหมดแล้วผม ดูกันซิว่ามีอะไรแถมมาให้ โอ้มีการ์ด reprint ด้วยเหรออันหนึ่งนะ ก็ชุดของ BT 12กับชุดของ Nova Grapper ก็จะมี reprint ให้นะผม3ตัวคิกคิกไทฟูน เจโนไซแจ็คแล้วก็ Tidal Assault นะผมแล้วก็ทหารเพนกวินสัญญาณไฟ ก็ถือว่าดีครับผมเป็นตัวได้ใช้อยู่แล้วแหละสำหรับสาย ทาวาสได้ใช้อยู่แล้ว ดูอันนี้สิมีอะไรมั่ง ชึบชึบชึบ ก็ reprint ก็จะมีซากุระฟูบุกิตัวคืนคอของแคลนนุบาทามะ มานินจาแห่งการเนรเทศมิซึคาเซะ คู่ปรับของแฮมซึเกะ แฮมมูฮิโกะดินสอแดงฟ้าแล้วก็มหาปราชญ์เงาทมิฬอิซาเบลนะครับผม ก็เฮ้ยแต่ว่ามันสวยนะ อ๋อ reprint มาจาก EV10 ผมก็ถือว่าโอเคมันได้ใช้ทุกตัวแน่นอนนะแล้วก็เป็น Imaginary Gift ผมแล้วก็ For 2 ของอุลตร้าแมนเบลซ่านะครับผม ก็ไม่รู้นะว่าอนาคตจะมีอุลตร้าแมนเสริมมาเพิ่มหรือเปล่าถ้ามีของเสริมอุลตร้าแมนมาทุกคนเตรียมตัวรอดูอุลตร้าแมนผมได้เลย ผมมี PR เก็บไปเยอะมาก ก็จบแล้วผมกับการรีวิววันนี้มาดูกันดีว่าอันไหนคุ้มสุดก็คุ้มสุดก็น่าจะชิรานุยเลยผมได้มา ชิรานุยร่างแรก2โอโบโร1แล้วก็คาตาริกิซึเนะ1 อันนี้ก็จะเป็น ตัวเริ่มของสายบราวน์แล้วก็มิดรอส เปิด5หา3ของอควาฟอร์แล้วก็โนวาแกรปเปอร์นะครับผม ยังไม่หมดนะผม เช่นเคยนะ pre-order กับร้าน B-Boy Card Game ได้ของแน่นอน ก็ pre-order ไว้เยอะครับผม ชึบ ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าผมจะไม่ได้ Spectral Duke ผมเพราะว่ามัน คือยอดออเดอร์มันเต็ม จนกระทั่งน้าบอยบอกว่ามีเด็กเวรบิดนะครับผม บิดไม่เอาของที่ pre-order สั่งไว้ ก็ตามนะครับผมถ้ากดร้าน B-Boy Card Game คือใครสั่งของแล้วไม่เอาแบนนะครับผม ก็อาจจะ 2-3 เดือนหรือไม่ก็ตลอดไปเลยก็ได้ครับผม ก็ไม่เป็นไร ไม่เกี่ยวกับเรา ทีนี้เท่ากับว่า Spectral Duke ผมก็จะมีซ้ำสองชุดแล้ว ไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวผมค่อยเอาไปขายต่อ <laughs> ก็ Spectral Duke 1ชุดนะครับผมวางเอาไว้ตรงนี้ ทาจิกาเซมาแล้วครับผมอันนี้ มีน้องคนหนึ่งให้มาครับผมกับตัวเรื่องของสายเชลนุย ผมถึงได้บอกไงว่ามันคุ้ม แคลนทาจิกาเซ มี มังกรคมขู่สไปโนเอ็กทรอส กิกาโนเบลเซอร์ครับผม แล้วก็ซาเวชชูเตอร์ ทุกคนรอเตรียมตัวดูคลิปของทาจิกาเซได้ของเสริมได้เลย วางไว้ตรงไหนดีวางไว้กับสเปคทรัลดุก เนโอเนกต้าครับผม Maiden of For Y Maiden of Flower Carpet แล้วก็ Maiden of Stand Peony นะครับผม เนโอเนกต้าสายใหม่ก็มาครับผม เดี๋ยวทุกคนก็ได้รอดูคลิปได้เลยนะครับผม ก็ทยอยทำครับผม ก็ได้ของช้ากว่าชาวบ้านก็เสียเปรียบตรงนี้แหละ เมกาโคโลนี่ก็ได้เหมือนกันนะ กับอสุรกาย ขนาดโจมตี Intrude Sister นะครับผม ไว้เล่นกับ พระแม่เกโดรา เวนอมสติงเกอร์ครับผมสายใหม่รับรองว่าเล่นสนุกแน่นอน คลิปโปรไฟล์เดี๋ยวตามมา แล้วก็คนเก่งคืนคอร์สของเมกาโคโลนี่กับ สุภาพบุรุษอสุรกายไฮคลอสมอสนะครับผม ดีตัวคืนคอร์สในที่สุดเมกาก็มีตัวอื่นที่สามารถหงาย counter blast ได้ นอกจาก อะไรนะ นอกจากบัดดี้คิวลิสแล้วก็ ออฟฟิเซอร์เกรด1แล้วก็เป็นเปิด5หาเกรด3ของคางเงโร่ครับผม แล้วก็เปิด5หาเกรด3ของลิงโจ๊กเกอร์นั่นเอง ก็3มาผม เดี๋ยวค่อยเอาไปขาย <laughs> ตามนั้นผมไม่มีอะไรแล้วแหละ ก็สำหรับคลิปรีวิววันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับผม ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้กับ Pmc Fighter นะครับผม แล้วก็ถ้ารักกันกดสนับสนุนช่องได้นะ หรือถ้าใครไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรครับผม เพียงคุณแค่กดไลค์กดแชร์ แค่นี้คุณก็สนับสนุนผมมากพอแล้ว ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ อันนึงกล้องไม่โฟกัส โอเค บ๊ายบาย